อัปเดตรถเข้าใหม่กับเจ้า Toyota Yaris เครื่อง 1,500 ปี 2013 ผ่อนแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นใครที่สนใจอยู่ต้องดูคลิปนี้นะคะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับบิวนะคะ วันนี้บิวอยู่ที่ Thor Auto สาขา 2 นะคะ และบิวอยู่กับเจ้า Toyota Yaris คันนี้เลยค่ะ ได้สีดำเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ได้เครื่อง 1,500 ปี 2013 บอกเลยว่ารถสวยเดิมมากๆนะคะ เหลี่ยมมุมชัดมากๆ ใครที่สนใจอยู่นะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดภายในตัวรถกันอย่างละเอียดเลย คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กแต่งแบบนี้เลย ได้ยางปี 22 ดอกเหลือๆเลยนะคะ และเดี๋ยวไปดูภายในกันสวยๆเลย ติดฟิล์มกับคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ รอบคันเลยพร้อมใช้มากๆนะ คันนี้ภายในนะคะจะได้เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ แล้วได้เบาะเป็นเบาะหนังไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ พิเศษมากได้จอ Android มาด้วยนะ เดี๋ยววิวจะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกัน และเจ้าพวงมาลัยนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัว Airbag ด้วย Airbag มีให้เป็นคู่หน้าแบบนี้เลยนะ ไมล์เป็นไมล์แท้เลยค่ะ ตามการใช้งานนะคะ และได้เป็นจอ Android มาด้วยนะคะ ดู YouTube ได้ด้วย เข้า Google ได้ด้วยนะ คันนี้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายมาก ๆ เลยนะ ใครที่สนใจอยู่ห้ามพลาดเลย และพิเศษผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายและเบาะไม่มีขาดไม่มียับเลย บอกเลยว่าคันนี้นะสภาพดีและพร้อมใช้งานมาก ๆ เลยนะคะ และนี่ด้านหลังของเขานะคะ สวยๆเลยกับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะจ๊ะเซ็นเซอร์ถอยก็มีมาให้พร้อมเลย ใครที่สนใจรถ 4,000 กว่าบาทห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับเจ้าคันนี้นะ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง 1,500 ปี 2013 สำหรับคันนี้นะคะ เราตั้งขายอยู่ที่ 215,000 บาทเท่านั้น และผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาท ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บิวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ